ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ปิยรัฐ ติยไพรัช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย เขต2 อำเภอแม่จัน อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงเชียงรุ้ง และอำเภอเมือง 3 ตำบล พรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะในญัตติเรื่องปัญหาที่ดินทำกินของประชาชน รวมถึงการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับที่ดินของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นที่ดินนส3 สปก นสล ที่ดินภูเขาและเกาะต่างๆ เป็นปัญหาที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานค่ะซึ่งการแก้ไขปัญหาก็ทำได้ล่าช้าไม่ทันใจ และทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์กับเรื่องต่างๆในชีวิต และมีความขัดแย้งในการใช้ประโยชน์ที่ดินระหว่างรัฐและประชาชนคนไทย โดยเฉพาะความขัดแย้งในพื้นที่ป่าไม้ค่ะ อีกทั้งการจัดทำระบบในเรื่องของฐานข้อมูลการจำแนกพื้นที่ป่าและพื้นที่ทำกิน หรือการทำโซนนิ่ง ยังไม่มีประสิทธิภาพและไม่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ต่างๆที่ได้เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงตัวบทกฎหมายบางตัวก็ยังล้าสมัยและไม่ชัดเจน ไม่ได้ปรับปรุงให้ทันกับยุคสมัยปัจจุบัน ท่านประธานคะ ถ้าหากวันนี้ท่านถามพวกเราว่าคนไทยอยากได้พื้นที่ป่าให้ลูกหลานเพิ่มขึ้นหรือไม่ ตอบได้คำเดียวว่าอยากค่ะ แต่มันก็ต้องมาพร้อมกับสัดส่วนที่จะต้องจัดสรรเป็นที่ดินทำกินให้กับประชาชนคนไทยอย่างมีความเท่าเทียมกันด้วย คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ในการมีที่ดินทำกินเพื่อประกอบอาชีพเลี้ยงปากท้องของครอบครัวค่ะท่านประธาน ท่านประธานคะ อย่างในเรื่องของปัญหาของพื้นที่สปก.ที่มีปัญหาเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทย สปก.บางที่ไม่เหลือเขาสภาพความเป็นป่าแล้วค่ะ เพราะความเป็นเมือง ความเป็นชุมชนมันได้ขยายและลามมาถึงพื้นที่สปก.ที่อยู่ใกล้กับเขตเมือง อย่างพื้นที่ของอำเภอเวียงชัยและอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย ที่มีพื้นที่ติดกับเขตเมืองค่ะ ความเป็นชุมชนเมืองก็ได้ขยายจนบริบทในพื้นที่ได้เปลี่ยนแปลงไป จนทำให้เกิดผลกระทบและข้อพิพาทระหว่างประชาชนกับรัฐ รวมถึงความต้องการของประชาชนที่ต้องการให้มีการมองถึงบริบทในพื้นที่ที่เปลี่ยนจากความเป็นป่ากลายเป็นชุมชนเมืองที่ประชาชนได้เข้ามาอยู่อาศัย ดังนั้นหากบริบทรอบข้างมันได้เปลี่ยนแปลงไป ก็อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐค่ะหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบได้เข้ามาสำรวจพื้นที่ และหาข้อสรุปร่วมกันกับประชาชนในพื้นที่ค่ะ และในบางพื้นที่นะคะท่านประธาน ชาวบ้านยังมีความสับสนค่ะในการออกเอกสารสิทธิ์หรือออกโฉนดที่ดินในพื้นที่สปก.นสล นส3ว่าที่ดินนั้นๆสามารถออกโฉนดได้หรือไม่ เพราะอย่างบางพื้นที่ที่ดินสปก.นสล ของนายทุนค่ะอยู่ตรงกลาง ขนาบด้วยที่ดินสปก.นสล ของประชาชนทั่วไป แต่กลายเป็นว่าที่ดินของคนรวยของนายทุนสามารถออกเป็นเอกสารสิทธิ์ได้หรือโฉนดได้ แต่ในทางกลับกันที่ดินสปก.หรือนสล ของชาวบ้านในพื้นที่กลับขอเอกสารสิทธิ์ขอโฉนดไม่ได้ ตัวอย่างพื้นที่ค่ะหมู่ที่ 5 บ้านแม่เฟืองหมู่ที่ 7 บ้านป่าตึงหมู่ที่ 11 บ้านโป่งน้ำร้อน ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายที่ชาวบ้านตาดำๆในพื้นที่ค่ะหลายร้อยหลังคาเรือนยังคงรอคอยการแปลงเป็นโฉนดมากว่าทั้งชีวิต แต่ที่ดินของนายทุนกลับออกเอกสารออกโฉนดได้อย่างต่อเนื่อง เลยต้องอยากถามดังๆในสภาและขอพูดแทนใจประชาชนคนไทยอีกหลายล้านคนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนยังมีโอกาสขอสิทธิ์ในที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยได้เท่าเทียมเหมือนกับคนรวยไหมคะท่านประธาน ท่านประธานคะปัญหาหลักๆที่ดิฉันได้ลงพื้นที่เขต2จังหวัดเชียงรายในเรื่องของปัญหาที่ดินส่วนใหญ่ข้อแรกคือการขาดความรู้ความเข้าใจของประชาชนในขั้นตอนการจัดเตรียมเอกสารและหลักฐานในการพิสูจน์สิทธิ์ค่ะ ประชาชนคนไทยขาดเพียงแค่ข้อมูลจากหน่วยงานของภาครัฐที่เพียงพอในการจัดทำเอกสารและหาหลักฐานหากประชาชนได้รับข้อมูลหรือขั้นตอนในการร้องขอเอกสารตามขั้นตอนของระบบราชการงานของข้าราชการที่บอกว่าจำนวนของข้าราชการไม่เพียงพอมันก็จะน้อยลงค่ะ คนไทยบางรายเฝ้าขอการมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินของตัวเองมานานหลายปีค่ะบางคนรอมา10ปี20ปีบางรายรอมา30 40ปีบางรายรอมา50ปีและบางรายรอเอกสารสิทธิ์รอการครอบครองโฉนดมาทั้งชีวิตค่ะท่านประธาน ประชาชนคนไทยก็ต้องการเพียงเท่านี้ค่ะขอแค่ภาครัฐได้เอาใจใส่และแจ้งขั้นตอนตามกฎหมายหรือขั้นตอนระเบียบปฏิบัติต่อประชาชนคนไทยอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาประชาชนคนไทยอย่างพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะทำตามขั้นตอนของทางราชการอย่างไม่มีข้อแม้ค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆในเรื่องของระเบียบขั้นตอนของทางราชการเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ควรจะได้รับรู้ข้อมูลที่แท้จริงหรือความชัดเจนของหน่วยงานภาครัฐว่าขั้นตอนการขอเอกสารสิทธิ์มีขั้นตอนอย่างไรบ้างต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์อะไรและต้องมีการเตรียมเอกสารอย่างไรรวมถึงระยะเวลาค่ะในการดำเนินการว่าแต่ละขั้นตอนต้องมีการใช้ระยะเวลายาวนานเพียงใด หากจะมีการปฏิเสธในการออกเอกสารสิทธิ์ก็ต้องชี้แจงเหตุผลที่ชัดเจนและเจาะจงกับประชาชนว่าขาดเอกสารตรงไหนอย่างไรและมีวิธีการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างไรบ้าง ก็ย้ำนะคะว่าประชาชนคนไทยต้องการเพียงแค่ข้อมูลและความชัดเจนจากทางภาครัฐ และดิฉันคิดค่ะว่าท่านรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะรับทราบปัญหานี้และคงน่าจะหาเร่งมือหาวิธีการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนค่ะและดิฉันหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ทางหน่วยงานภาครัฐคงจะได้พัฒนาโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจดูได้ว่าเอกสารที่ร้องขอการขอเอกสารสิทธิ์นะคะของประชาชนได้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วเพื่อให้ประชาชนได้อุ่นใจว่ารัฐไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนค่ะในส่วนข้อที่2ของเรานะคะก็คือ ทางประเทศไทยเราอะค่ะยังไม่ได้มีแผนแม่บทที่เป็นของส่วนกลางหรือที่ทุกหน่วยงานยอมรับและต้องปฏิบัติภารกิจในเรื่องที่ดินร่วมกันต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างตัดสินใจและในตัวบทกฎหมายก็ยังมีความล้าหลังไม่ได้ปรับปรุงให้ทันบริบทที่เปลี่ยนไปของสังคมรวมถึงการขาดมาตรการในการจำกัดขนาดของการถือครองที่ดินและควบคุมการใช้ประโยชน์ของที่ดินที่มีประสิทธิภาพทำให้มีความเหลื่อมล้ำและไม่เป็นธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรที่ดินค่ะอีกทั้งข้อมูลในเรื่องของที่ดินก็ยังกระจายอยู่ในแต่ละกรมและกระทรวงไม่ได้มีการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกระทรวงหรือกรมอย่างเพียงพอดิฉันก็หวังว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งตัวบทกฎหมายที่ล้าหลังไม่ทันกับบริบทสังคมที่เปลี่ยนไปรวมถึงในส่วนของข้อมูลที่ยังคงกระจายในแต่ละกระทรวงให้มีการรวบอยู่ที่ส่วนกลางเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานที่ต้องการดึงข้อมูลค่ะ ท่านประธานคะในรายละเอียดที่ฉันได้กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่ดิฉันขออนุญาตนำเรียนเป็นข้อเสนอแนะค่ะให้กับหน่วยงานภาครัฐหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในเรื่องของที่ดินทำกินของประชาชนคนไทยได้นำไปพิจารณานะคะท่านประธานในส่วนของจังหวัดเชียงรายค่ะหากท่านจะอนุเคราะห์ส่งตัวแทนหน่วยงานหรือถ้าเป็นไปได้ถ้าท่านได้ส่งท่านอธิบดีของท่านค่ะลงมาแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินในจังหวัดเชียงรายเมื่อไหร่ดิฉันยินดีเป็นผู้ประสานงานในการหาทางออกร่วมกันระหว่างภาครัฐและประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญ